มีขาวก็ต้องมีดำ มีหยินก็ต้องมีหยาง มันคงเป็นสัจธรรมของโลกมนุษย์ไปแล้วสินะ เป็นไง เปิดตัวเราหลอกกับเขาบ้าง <laughs> เอาละครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองฮะ และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาดู skin ใหม่ล่าสุดของช่างแต่งศพที่มีชื่อ skin ว่าสีสันแปรเปลี่ยน เป็น skin ทองที่วางขายพร้อมกับเครื่องประดับม่วงที่มีชื่อว่าสัญญาลับ บอกเลยว่า skin นี้สวยงามและเอฟเฟกต์อลังการมากๆ ใครที่อยากได้แล้วก็สามารถจับจองได้แล้ววันนี้ในร้านค้าทั้งแบบกระดุมแดงหรือแบบเกลือม่วงก็ได้ฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเลยให้ดูสัก 2-3 เกม เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะซื้อดีหรือเปล่าล่ะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละครับ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือ skin ทองใหม่ล่าสุดของช่างแต่งศพที่มีชื่อว่าสีสันแปรเปลี่ยน แล้วก็มีเครื่องประดับม่วงมาด้วยนะ เป็นสัญญาลับนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูทางด้านของตัว skin ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ดูรูปเกมไปด้วยอู้ เจอกับอูชาครับเกมนี้ เดี๋ยวเรากดเครื่องตรงกลางกันไปก่อนฮะนี่ ผมว่าชุดนี้มันเป็น อีกชุดหนึ่งของชุด pre-order สีขาวของช่างแต่งศพไม่รู้ว่าใครจะคุ้นๆเจ้าแมวเหมียวที่อยู่ตรงไหล่ซ้ายหรือเปล่า แต่ผมคุ้นๆกับ hunter ตัวนี้เหลือเกิน ผมคุ้นๆกับ hunter ตัวนี้เหลือเกิน โอ้โห เกมแรกก็โดนซะแล้ว ไปครับได้เวลาจุกเราก็ต้องจุก บอกเลยว่าอูชาถ้าไม่ปลดล็อก skill มันก็แค่ตัวเดินดินกินข้าวแกงทุกคน นี่ ว่ากันอย่างนี้อะไรไอ้น้องตีไม่ถูกนะครับผม มาครับวนได้ วนได้วนได้โอ้ยมีกันหน้าต่างด้วย มีกันหน้าต่างด้วยครับมาไปก่อน บอกเลยว่า โมบีไม่หมด เฮ้ยพี่ปิปเปอร์ว่ะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะเอาบริงมานะ คิดว่าเขาจะเอาบริงมา โอ้ปาร่ม อุ้ยอย่างนี้โดน หนึ่งทีบร โดนหนึ่งทีบร ผมต้องฉีกให้ไกลจากโรงผมให้มากที่สุด ผมจะได้ไปเกิดโรงได้ เฮ้ยใจเย็นไอ้นมใจเย็นไอ้นม ใจเย็นไอ้นมใจเย็นไอ้นมคอยพูดคอยจากันไอ้นม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้น้องแต่อันนี้ไม่น่ารอดแล้ว ผมไม่น่ารอดแล้วทุกคนผมไม่น่ารอดวกหนึ่งทีเอ้ย ไม่รอดว่ะ เดี๋ยวให้มันจับไปวางเก้าอี้ก่อน จับพี่ไปวางเก้าอี้เลยน้องผมอยากจะให้ทุกคนดู movement การเกิดโรงแค่นั้นแหละเอาจริง จริงๆผมไม่ล้มหรอกจริง <laughs> ผมโม้ครับผมโม้ทุกคนผมโม้ผมล้มครับผมล้ม นี่ดูแอนิเมชันการไปเกิดโรง นี่มาแล้วดูมีโซ่ขึ้นมาแล้วตัวนี้เหมือนมีน้ำแข็งครอบอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับนะทุกคนแล้วตอนเกิดโรงนี้เป็นไงลงน้ำแข็งแล้วมีเหมือนแบบ ผลึกคริสตัลอยู่รอบๆตัวเราเป็น bubble โคตรดี โอ้โหแม่งลมมันยาวเว้ย ลมมันยาวลมมันยาว โอ้ย basement งานเข้าละ basement ทุกคน งานจะเข้า basement นี่แหละ ต้องมาดูว่าจะหยิบลงหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่า basement อยู่นี่เสร็จไปแล้ว2เครื่องอีก1เครื่องเมื่อกี้ 65% โอเควางนอกก็โอเคได้อยู่ เครื่องแต่งเพลง81โอเคหวังว่าเครื่องจะทันนะ bro Wanted Order ฉายอยู่ที่ทหารรับจ้างครับ โอ้โหเพื่อนจะฝืดจนเสร็จเลยเหรอ เพื่อนจะฝืดจนเสร็จเลยเหรอโอเคเครื่องหมอ 66% ครับโอ้ยอย่างนี้มันจะติดหลอดแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยให้เพื่อนมาหน่อย เพื่อนมาหน่อยเมอร์เซนคนนั้นก็ติดหลอดเพื่อนก็ช่วยไม่ได้ bro bro เมอร์เซน bro โอ้โหเรียบร้อยล่วงไปอีกหนึ่ง แต่เครื่องน่าจะใกล้อยู่ เตรียมไหม เตรียมไหมแต่อย่าเพิ่งจุดโอเคสวย สวยพี่สวยโอ้ my god มันชักจะไม่ค่อยสวย มันชักจะไม่ค่อยสวยแล้วโอ้ย bro เดี๋ยวขอว่าแต่งเพลงแป๊บนึง ขอว่าแต่งเพลงหน่อย ขอแต่งโอ้ยเขาอุ้มว่ะ เขาอุ้มแล้วมัน cancel แต่ถ้าเกิดเราออก3เราก็จะ win นะทุกคน ออก3เราก็จะชนะอยู่นะ ประตู4อ่ะ เดี๋ยว โอ้ my god แล้วเมอร์เซนไม่ได้มาลายนี้เขาเห็นผมด้วยนะว่าเต็มเป็นชาย เอาไง ดักเหรอโอเคเขาปาร่มไปเช็คประตูพรมแดงเหมือนว่าเต็ดออเดอร์เราไปหลอก hunter อีกชั้นหนึ่งก่อนทุกคน <laughs> เหมือนไปหลอกอีกชั้นหนึ่งเหมือนว่าเฮ้ยวิ่งไปประตูนั้นเหมือนว่าจะมีคนเปิดแต่ไม่มีนะจริงๆเราวิ่งหลงทาง เราวิ่งหลงทางโอ้โหนี่เพิ่งจะเห็นหน้าหมอครั้งแรก มาเพื่อนเราอยากวาดรูปเพื่อนจังเลยอ่ะ ขอวาดรูปเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะเอาเมอร์เซน มา ปะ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 ขอวาดรูปหน่อยนี่อยากให้ทุกคนได้ดูแอนิเมชันในการปะแป้ง ไปเหอะ ไปเหอะไปเล่นเกมใหม่ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเล่นอีกหนึ่งเกมครับเกมนี้ชนะละ มาละจ้าเกมที่2กับด่านความทรงจำของรีโอ ไปครับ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  ตึนตึนตึน ตึนตึน ในที่นี้มันเหมาะกับการวางโรงมากๆเลยนะทุกคน วางโลงสิไม่ใช่วางโรง ผมไปวางลึกหน่อยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้วาดใครหรือเปล่า แบะไปหนึ่ง ไปเลยฟิวตุ๊บโอเคมีเครื่องใกล้ๆครับเกมนี้มีศาสตราจารย์มีตัวของเราช่างแต่งศพมีหุ่นเชิดนะครับแล้วก็มีแต่งเพลง โอ้อีตาควาได้ครับแหม ระหว่างเล่นดู skin กันไปด้วยนะฮะแล้วก็ไอตัวเสื้อคลุมเขาเนี่ยมันเป็นแบบ ระยิบระยับเหมือนกาแล็กซี่อ่ะจะพูดยังไงดีมันเป็นเหมือนแบบดวงดาวเหมือนท้องฟ้าเนี่ยลองดูไป ด้านในอ่ะของตัวเสื้อคลุมด้านล่างนะ ข้างล่างอ่ะในข้างล่างเห็นไหม มันเป็นเหมือนพวกกาแล็กซี่อยู่ข้างในอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงปลายที่แบบเป็นเส้นๆออกมาสองเส้นก็ดูแบบ ดูสวยอ่ะดูดีอ่ะดูดีอ่ะ แต่ไอ้แมวนี่ก็แมวเดียวกับ skin ใน pre-order นะครับทุกคน กดเครื่องไปครับ กดเครื่องยาวไปครับ สวยพี่สวย 60% ครับ ผมเชิดยื้อได้อยู่ครับ โอเคเลยโอเคเลย ยังได้อีกหนึ่งรอบนะคุณเชิด คือมันกัน damage ได้แบบเยอะมากอะ โอเคเรียบร้อยบริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าแต่งเพลงจะอยู่ใกล้หุ่นเชิดเอ๊ ไปว่าย ไปว่ายไปว่ายไปว่ายไปช่วยเพื่อนว่ายไปช่วยเพื่อนว่ายศาสตราจารย์ 74% โอ้โหเราอยู่โคตรใกล้แล้วเขาไม่ออกด้วยนะรีบไปซะไปไหนล่ะช่วยได้หรือเปล่าล่ะแต่งเพลง ไล่เราเฉย เดี๋ยวเรา standby ครับเผื่อเพื่อนช่วยไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวผมล่อๆดีกว่า เดี๋ยวล่อๆล่อๆล่อๆเรามีไฟวิวอยู่ เฮ้ยมันเหมือนมันรู้นะดึงดิเพื่อนโอ้โหแล้วไม่ดึงละพ่อ พ่อจะรอดึงตอนไหนพ่อจะรอดึงกี่โมง ดีมา มา ไปเพื่อนไป ไปเพื่อนไป อุ้ยเพื่อนโดนโอเคสวย สวยนะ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  เหลือ3เครื่องเดี๋ยวผมไปเอาเครื่องมาเล็ก ไปครับทุกคน สบายสบายชิวชิวชิวๆ ถามว่าแต่งศพน่าเล่นไหมผมว่าก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นนะแล้วก็ด่านกว้างๆด่านใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็วางโรงให้เพื่อนแบบระยะไกลได้ โรงอย่างเท่ โรงนี้อย่างเท่ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ขึ้นมาเมื่อกี้เป็นเอฟเฟกต์เครื่องประดับเนาะย้ำกันอีกหนึ่งรอบครับเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยจะซื้อแค่ skin ดีไหมจะซื้อแค่ประดับหรือเปล่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมให้เกิดโรงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขามาเกิดโรงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาปั่น เอาคืนนี้ให้เสร็จไปเลย ไปนะก็เอ เกิดเลยเพื่อนเกิดเลยเพื่อนโคตรไกลอ่ะผมบอกเลย จะขาด1เครื่องมีเครื่องตรงกลาง 53% ไปเลยไปเลยไปก่อนเลย รีบไป รีบไปไปไหนก็ไปรีบไป โอ้โหเหมือนจะมา ไม่ผมจะฝืนผมจะฝืนผมจะเอาเครื่อง ผมจะเอาเครื่องผมจะเอาเครื่องอันนี้รู้อยู่แล้วว่าต้องโดนไม่เป็นไร รู้อยู่แล้วว่าอุ้ยแต่ว่าเครื่อง74แต่ก็โอ้ my god ผมไม่ได้มอง มันมี basement เหรอวะไม่ได้มองเมื่อกี้ โอ้ยตายแล้วผมไม่ได้มอง แต่ว่าเพื่อนไม่ต้องไปเปิดเครื่องใหม่แล้วนะมาซ้ำเครื่องของศาสตราจารย์ได้นะเอาจริงแล้วอะ แต่ว่าคุณช่วยเข้าได้ครับ คุณไม่ไปช่วยคนนะคุณไม่ไปช่วยคนนะนี่มาแล้วเนี่ยคุณไม่ไปช่วยคนนะ โอ้มันจะตีเบิ้ล bro ระวัง calm down bro calm down bro มันจะตีเบิ้ล bro มันจะโอ้ my god มันตีไม่ใช่เลือด มันตีไม่ใช่เลือดผมวางโบรแล้วโอ้ยโดนดูด โอ้ผมมีไฟวิวผมมีเกราะผมต้องเกิดโรงทุกคนเดี๋ยวนั่งเก้าอี้ก่อน ให้เวลาเพื่อนเปิดประตูแป๊บ 71% โอ้ยผมจะไปถึงประตูได้ไหมอ่ะประตูมันไกลไม่น่ารอดว่ะทุกคน ทรงนี้ไม่น่ารอดโลมันใกล้มาก ขอเกิดลงหน่อยแล้วคือมันไม่มี bubble ไงถ้าเกิดจุดเครื่องแล้วมันไม่มี bubble มันโดนตีได้เลยโอ้ย bro ผมมีไฟวิวผมมีไฟวิวผมมีไฟวิวโอ้ยผมกดไฟวิวไวไปไวไปหรือเปล่า เขาจ่ายบิงด้วย โอเคแล้วท่ออยู่ใกล้ๆเรียบร้อยทุกคน แตกเกมนี้แต่ไม่เป็นไรเราชนะอยู่ แต่เรายังคงชนะอยู่ทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตัวตายตัวแทนไม่เป็นไร <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูอีกสักหนึ่งเกมครับ มาจ้า เราอยู่ในด่านเล็กๆกันบ้างกับโรงงานผลิตอาวุธ ตัวอะไร โอ้ดีวิทโอ้ god bro โอ้ basement อีกแล้ว basement อีกแล้วเมื่อกี้ก็ล้มตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้มันรีโอเมมโมรี่นี่ว่ามันคนละด่าน เมื่อกี้มันรีโอเมมโมรี่มันคล้ายๆกันไงบ้านเล็ก โอ้มาวะ โอมาวะโอมาวะโอมาวะโอโอมาวะ อันนั้นมันล่างกาฝากเราเนี่ย โอ้โห มันมาเสกเราตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่ได้มองสาวน้อยเอ้ยไม่ใช่สาวน้อยสาวตาบอดยิงตาบอด ฉีกไปก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจะปั่นเครื่องตรงนี้ให้แต่ว่าโอ้โหไอแดงมัน ขยับแล้วดิ เดี๋ยวต้องไปเอาไอตัว วิชมาร์กเอามาถอนคำสาป โอ้วิ่งอย่างไกล เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกันครับ เครื่องนี้มันจะหนียากนิดนึงมันมีแค่ไม้เดียว โอ้เดินมาแล้วเดี๋ยวให้มันจุ่มอยู่นี้ จุ่มตรงนี้จุ่มตรงนี้แหละโอเคสวยเอ้ยแม่งูมา แม่งูมาทุกคน สังเกตซ้ายบนโอ้ปล่อยหมาด้วยเอาไม้ไปก่อน โอ้น่าจะโดนว่ะอย่างเงี้ยอย่างนี้น่าจะโดนมันน่าจะเอาเราละ ทำไมไม่เอาตาบอดวะ ทำไมเขาไม่เอาตาบอดอ่ะ งงงวยวายอยู่ไม่เอาตาบอดบรโอ้โหแม่งถอนไม่หมด 40% ตัวแม่มันอยู่ไหน โอ้ยไม่ดีเลยแบบนี้ไม่ดีเลยแบบนี้จะร่วงมีไฟวิว แบบนี้ไม่ดีพับไม้ไปก่อนขอไฟวิวหน่อยขอไฟวิวสวยๆหนึ่งที โอ้โหหลังแดงแบบนี้ไม่น่าจะรอดว่ะทุกคน ไม่น่าจะรอดว่ะทุกคนแอะเรียบร้อยโหง้างมาเชีย ง้างมาเชีย เดี๋ยวรอเกิดลงเลยครับ เดี๋ยวรอให้เขาจับวางกันให้มันเสียเวลากับเราให้ได้มากที่สุด ให้มันเสียเวลากับเราให้ได้มากที่สุดทำไมมันไล่ตาบอดแล้วมันเปลี่ยนมาเอาเราวะงงว่ะ อยู่ๆเปลี่ยนมาเอาเราเฉยบร เสร็จ3เครื่องแล้วนะ ดีวิท ผมไปเกิดลงนะผมไปเกิดลงนะ เกิดลงนี้เอฟเฟกต์มา เอฟเฟกต์มันสวยนะ bro เอฟเฟกต์มันสวยนะสวยนะไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งูมันขวางโอ้โหไอ้นี่มันเหลี่ยม แม่งูมันขวางหน้าต่างเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงร้องด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคน พี่แจ็คครับ คือว่าผมได้ยินเสียงเด็กร้องครับพี่แจ็คครับ <laughs> แม่งนึกว่าอยู่ The Ghost Radio ไปทุกคนเดี๋ยวหาจังหวะถอนคำสาปไปด้วยนะโอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วแล้วแม่งูมันก็อยู่กับผม ตีเลย ตีไป ตีไปไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่ เครื่อง60โอเคครับเดี๋ยวมีฉีเข้า ฉีอัศวินโอเคหลายคนเอ้ยเขาปั่นอยู่ด้วยกันนี่ อ่ะปั่นคนละเครื่องเหรอ ตาบอดเครื่องนึงอัศวินเครื่องนึง ให้ตาบอดปั่นเถอะพ่อ พ่อมาช่วยผมเถอะนู่นตาบอดปั่นอยู่นู่นนี่ไงมาแล้วอัศวิน แต่ว่าเพื่อนโอเคอยู่นะเกมนี้เพื่อนเป็นงานกันอยู่นะ ไม่เหมือนเกมเมื่อกี้แม่งใครจุดก็ไม่รู้ มาเพื่อนมามาเพื่อนมามาเพื่อนมาเนียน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 แซบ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 ไปเข้าไม้ มาเพื่อนตามมา ตามมาเพื่อนตามมา ขอถอนก่อนจังซี่มันต้องถอนก่อน จังซี่มันเอ้าเฮ้ยจุดเลยเหรอ โอ้โหยังถอนบอเซ็ตเลย โอ้ my god ผมต้องวางลงว่ะ ผมต้องหาที่วางโรง แล้วก็เดี๋ยวเราจุกตรงนี้แล้วรอเพื่อเปิดประตูเสร็จถ้าเราโดนเราก็เกิดลงแล้วเราก็วิ่งไปประตูจริงๆเราน่าเอาลงไปวางใกล้ๆประตูนะ เฮ้ยจะไม่ชอบแกเลยดีวิท จะไม่ชอบแกเลยเท่าไหร่ละเพื่อนเปิดเร็วๆไม่ไหวแล้วโอเคประตูเปิดแล้วโอเค เฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยมาไล่เราคนแรกก็อย่างนี้แหละโธ่ โบ